ยินดีต้อนรับแฟนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพรชนกเล่าให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะแฟนๆที่รักคะกลับมาพบกับแอดมินพรชนกอีกแล้วนะคะ กับนิยายเสียงเรื่อง พ่อของผมคือท่านประธานใจร้าย วันนี้นำเสนอเป็นตอนที่2แล้วค่ะ เรื่องราวจะเป็นยังไงมาติดตามรับฟังกันได้เลยค่ะ หลังจากที่คุณหญิงช่อระดากับลูกน้องออกไปแล้ว ต้นหลิวก็เดินเข้ามาในห้อง ร่างบางทรุดนั่งลงบนพื้นอย่างคนหมดแรง มือนุ่มลูบหน้าท้องแบนราบเบาๆด้วยความรัก แม่จะพาหนูไปอยู่ในที่ที่ไม่มีใครรู้จักเรานะลูก ไม่มีใครต้องการเราสองคน แต่แม่ต้องการหนูที่สุด เพราะหนูคือกำลังใจเพียงหนึ่งเดียวที่แม่มี เราจะสู้ไปด้วยกันนะ ว่าจบน้ำตาก็หยดแหมะลงที่แก้ม นั่งทำใจได้สักพัก หญิงสาวก็เริ่มเก็บของใช้จำเป็นที่มีอยู่ไม่กี่ชิ้นลงกระเป๋า เตรียมบอกลาห้องเช่าแห่งนี้ แต่ระหว่างนั้นก็มีเสียงเคาะประตูห้องดังขึ้น ใครมาเคาะห้องอีกแล้วนะ หรือว่าจะเป็นของคุณหญิงนั่น ต้นหลิวคิดในใจ คิดว่าเป็นของคุณช่อระดาที่ลืมอะไรสักอย่าง คุณต้นหลิวครับ อยู่หรือเปล่าครับ เสียงเรียกดังตามมา ค่ะ ด้วยความที่เข้าใจว่าเป็นคนของคุณหญิงช่อระดา เธอจึงเดินไปเปิดประตูให้ ลืมอะไรเหรอคะคุณ เธอเอ่ยถามเมื่อบานประตูอ้าออก โดยที่ยังไม่ทันได้มองหน้าคนมาใหม่ แต่พอมองเต็มตาเธอก็รู้ว่าไม่ใช่คนที่มากับคุณหญิง คุณต้นหลิวใช่ไหมครับ คนตัวโตถามซ้ำอีกครั้ง ใช่ค่ะ เธอตอบด้วยสีหน้างงๆ เพราะแน่ใจแล้วว่า ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่คนของคุณหญิงแน่ แต่เขาเป็นใครมาจากไหน มีธุระอะไรกับเธออย่างนั้นหรือ ก่อนหน้านี้ก็เรื่องเธอท้อง แล้วคนนี้ล่ะ จะมาเรื่องอะไร คิดแล้วก็ได้แต่ท้อ ไม่รู้ว่าโชคชะตาจะเล่นตลกกับเธอไปถึงไหน ผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมชื่อจิรกร เป็นทนายความของตระกูล จิรัตนากรบดินทร์ครับ กล่าวจบก็ค้อมศีรษะให้ แต่อีกคนกลับยิ่งงงหนักเข้าไปอีก เพราะค่อนข้างแน่ใจว่า ไม่รู้จักคนในตระกูลที่เขาเอ่ยมาเมื่อสักครู่แน่นอน คุณคงแปลกใจ ที่จู่ๆผมก็มาแบบนี้ คืออย่างนี้ครับ ผมได้รับมอบหมาย จากคุณดนัย จิรัตนากรบดินทร์ ให้มาตามหาลูกสาวของท่าน พูดถึงตรงนี้เขาก็เว้นเอาไว้ ซึ่งนั่นก็เป็นโอกาสที่ทำให้เธอได้ถามแทรกไปทันที แต่ดิฉันไม่เคยรู้จักตระกูลนี้เลยนะคะ ฉันว่าคุณคงมาผิดที่แล้วล่ะค่ะ ถ้าคุณเติบโตมาจากบ้านเด็กกำพร้าอุ่นแสงรักแล้วก็ ผมมาไม่ผิดแน่ครับ เขายังยืนยันคำเดิม และประโยคนั้นมันก็เกือบจะทำให้เธอคล้อยตาม เพราะจากข้อมูลที่เขาบอกมาว่า เธอโตมาจากบ้านเด็กกำพร้า ฉันเป็นเด็กกำพร้าก็จริงค่ะ ขนาดตัวฉันเองยังไม่รู้เลยว่าพ่อแม่ที่แท้จริงเป็นใคร แล้วคุณเอาข้อมูลพวกนี้มาจากไหนคะ เชื่อถือได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ ในใจเธอตอนนี้ยังสับสนอยู่มาก ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกกันแน่ คืออย่างนี้นะครับ คุณดนัยท่านให้ข้อมูลผมมาว่า ท่านมีลูกติดท้องคุณ ทองสกาวมาคนหนึ่ง เธอเป็นคนงานที่บ้านท่านนะครับ แต่พอรู้ว่าท้องได้5 เดือน คุณทองสกาวก็ออกมาจากบ้านนั้น พร้อมกับเพื่อนคนหนึ่ง โดยที่ท่านไม่รู้ว่าทั้งสองคนไปอยู่ที่ไหน แต่คุณท่านก็พยายามตามหาตลอดนะครับ จนในที่สุดก็เจอกับเพื่อนของเธออีกครั้ง ซึ่งก็ได้รู้ว่าคุณทองสกาวเธอป่วยแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว คนเล่าเว้นเอาไว้สักพัก แล้วลูกคุณทองสกาวล่ะคะ เธอถามด้วยน้ำเสียงเครือสะอื้น สอบถามการดาเพื่อนของเธอได้ความว่า การดาช่วยเลี้ยงหลานต่อได้5 เดือน ก็ทนสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ไม่ไหว ลำพังตัวเองก็เอาตัวไม่รอด จึงตัดสินใจพาลูกของเพื่อนไปฝากไว้ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้า จากนั้นคุณท่านก็ให้ผมตามสืบมาเรื่อยๆ จนทราบว่าคุณอยู่ที่นี่แหละครับ จิรกรอธิบายยืดยาว เรื่องแบบนี้ฉันคิดว่ามีแต่ในนิยายน้ำเน่า ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจะเป็นเรื่องจริง เธอพูดพร้อมกับหัวเราะเยาะตัวเอง อย่างคนรู้สึกตลกในชะตาชีวิต คุณอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องไม่น่าเชื่อ แต่มันก็เป็นไปแล้ว ที่สำคัญ คุณดนัยได้ขอร้องผมให้ตามหาลูกของท่านให้พบ ก่อนที่ท่านจะเสีย คุณจะว่าอะไรไหมครับ ถ้าผมจะขอให้คุณไปตรวจดีเอ็นเอที่โรงพยาบาล ดิฉันเห็นว่าคงไม่จำเป็นมั้งคะ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันก็เหมือนตัวคนเดียวอยู่แล้ว หากจะใช้ชีวิตโดดเดี่ยวอย่างนี้ต่อไปก็คงไม่เป็นไร ขอบคุณนะคะ ที่มาเล่าละครให้ฉันฟัง ต้นหลิวทำท่าจะผละไป ไม่สนใจคนที่ยืนอยู่ เดี๋ยวสิครับ ถ้าคุณจะปฏิเสธผมจริงๆ ผมขอให้คุณดูสิ่งนี้ก่อน ว่าจบก็หยิบโทรศัพท์ออกมาเปิดอะไรบางอย่างให้เธอดู ภาพของชายชราหน้าตาดูซูบตอบ นอนอยู่บนเตียง ถึงแม้ท่าทางจะป่วยหนัก แต่ใบหน้านั้นก็พอมีเขาว่าคล้ายเธออยู่มากทีเดียว เธอจ้องคลิปวิดีโอที่ชายคนนั้นอ้อนวอนจิรกร ด้วยความเวทนา ตามประสาคนขี้สงสาร คุณท่านกำลังป่วยหนัก สิ่งเดียวที่ท่านขอเอาไว้ก่อนตาย ก็คืออยากเห็นหน้าลูก ผมจึงต้องทำตามคำสั่งของท่านครับ จิรกรพูดเสริม ระหว่างที่เธอดูคลิปนั้นจนจบ ที่จริงคุณจะไม่ไปตรวจก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยากทำบุญกับคนแก่คนหนึ่ง ให้ท่านได้ตายตาหลับแล้วก็ ไปโรงพยาบาลกับผมเถอะครับ รับรองว่าไม่มีอะไรเสียหายแน่นอน เห็นอาการของคนในคลิปแล้วก็ไม่อยากปฏิเสธ เลือดแค่ไม่กี่ซีซี ให้เขาเจาะไปตรวจก็ไม่เห็นเป็นไร เธอคิดว่าคงจะเป็นแค่คนหน้าคล้ายกันเท่านั้น ไม่น่าจะเป็นพ่อลูกกันได้ คงไม่ใช่เรื่องบังเอิญขนาดนั้นหรอก ต้นหลิวหิ้วกระเป๋าที่เตรียมไว้ขึ้นรถแท็กซี่ ไปที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง โดยนัดไปเจอกันกับจิรกรที่นั่น ที่ไม่ขึ้นรถไปกับเขา ก็เนื่องจากว่าเห็นเป็นคนแปลกหน้านั่นเอง เมื่อจัดการเรื่องการตรวจเรียบร้อย เจ้าหน้าที่แจ้งว่าต้องรอผล 5-7 วันทำการ จิรกรจึงคุยกับเธอเรื่องที่พัก เพราะต้นหลิวยืนยันที่จะไปตามที่เธอตั้งใจเอาไว้ เพราะอย่างไร เธอก็มั่นใจว่าไม่เกี่ยวข้องอะไรกับผู้ชายคนนั้นแน่ แต่สำหรับจิรกร เขาค่อนข้างมั่นใจ ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นลูกสาวของเจ้านายคนจริงๆ เขาจึงจะหาที่พักให้เธอก่อน เพื่อรอผลตรวจที่จะออกตามมาทีหลัง ผมจะหาที่พักให้คุณต้นหลิวก่อนนะครับ ระหว่างที่รอผลตรวจ ดิฉันคิดว่าไม่จำเป็นหรอกค่ะ ดิฉันเคยบอกคุณแล้วว่าจะไปตามทางของฉัน ต้นหลิวยืนยันคำเดิม ถือว่าสงสารคนแก่เถอะนะครับ อีกแค่ไม่กี่วันเอง ผมจะตามหาที่พักให้ โดยที่คุณไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยครับ จิรกรยื่นข้อเสนอ ซึ่งเธอก็เห็นว่าอีกไม่กี่วันก็จะถึงวันหมอนัดตรวจครรภ์ประจำเดือนพอดี จึงตัดสินใจที่จะทำตามข้อเสนอของจิรกร ระหว่างที่รอผลตรวจ จิรกรไม่ได้มายุ่งเกี่ยวกับเธออีก ทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลาย จวบจนกระทั่งถึงวันหมอนัดตรวจ เธอไปตรวจครรภ์ตามปกติ ปรากฏว่า ลูกน้อยของเธอเป็นปกติดี และในช่วงบ่ายวันเดียวกันนั่นเอง แพทย์ก็นัดฟังผลตรวจ DNA จิรกรมาถึงโรงพยาบาลตามที่นัดกันเอาไว้กับต้นหลิว แพทย์แจ้งผลว่า DNA ต้นหลิวกับคุณดนัยตรงกัน หญิงสาวตกใจจนพูดไม่ออก แต่อีกคนกลับแสดงอาการดีใจออกมาอย่างเห็นได้ชัด ผมขอขอบคุณคุณหนูต้นหลิวมากนะครับ ที่ให้ความร่วมมือกับเราเป็นอย่างดี และดีใจมาก ที่ผลออกมาว่า คุณหนูคือลูกสาวของคุณท่าน เขากล่าวแสดงความยินดีกับเธอ พร้อมสรรพนามที่เปลี่ยนไป อย่าเรียกอย่างนั้นเลยค่ะ เรียกต้นหลิวอย่างเดิมเถอะ ถึงผลตรวจจะออกมาอย่างนั้น ดิฉันก็ต้องไปตามทางที่เลือกอยู่ดีค่ะ เธอยิ้มน้อยๆ แต่ทางเลือกของคุณหลิวเพิ่มมาอีกทางแล้วนะครับ ยังไงคะ ก่อนอื่น ผมต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ พอดีว่าคุณท่านเสียชีวิต หลังจากวันที่คุณตรวจ DNA ได้เพียงวันเดียว ทำให้ผมไม่มีเวลามาดูแลแล้วก็คอยอำนวยความสะดวกให้คุณต้นหลิวได้ดีเท่าที่ควร ก็ที่ผมมาส่งคุณหลิวเข้าที่พัก แล้วหายไปนั่นแหละครับ คนฟังเองก็ยอมรับว่า ใจหายไม่น้อย ที่รู้ว่าผู้ชายในวิดีโอคนนั้นเสียชีวิต ถึงแม้จะไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวก็เถอะ ดิฉันขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนอ่อย ขอบคุณครับ สำหรับเรื่องนี้ผมก็ทำใจมาสักระยะแล้ว ถึงท่านจะไม่อยู่ แต่ผมก็ดีใจที่อย่างน้อยก็ตามหาลูกสาวท่านจนเจอ ถึงแม้จะไม่ได้เจอกันก็ตามเถอะ ที่สำคัญที่สุด คือผมจะแจ้งให้คุณต้นหลิวทราบว่า ท่านได้ทำพินัยกรรมยกมรดกเป็นบ้านพร้อมที่ดินที่เชียงแสนจังหวัดเชียงราย ให้คุณต้นหลิว นอกจากนั้น ก็ยังมีเงินปันผลจากโรงงานทำเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วก็วุ้นเส้นของคุณดนัยอีก ปีละ1 ล้านบาทครับ จิรกรร่ายยาว ดิฉันคงรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ หญิงสาวรีบปฏิเสธทันที ไม่ได้หรอกครับ เพราะนี่คือเหตุผลที่ท่านให้ผมตามหาคุณหนูให้พบให้ได้ ผมซึ่งเป็นทนายที่ทำงานกับท่านมานาน จนได้รับความไว้วางใจจากท่าน ขอเป็นตัวแทนในการมอบทรัพย์สินในพินัยกรรมทั้งหมดนี้ให้คุณหนูครับ เอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ภาพในอดีตฉายวนเข้ามาในหัวเธออีกครั้ง เรื่องราวทุกอย่างไม่เคยหายไปจากความทรงจำของเธอเลย บนความโชคร้ายยังมีความโชคดีอยู่บ้าง ที่เธอมีลูกชายที่น่ารัก พร้อมกับมรดกส่วนหนึ่ง ที่พ่อแท้ๆของเธอเขียนพินัยกรรมยกมรดกไว้ให้ ทำให้เธอกับลูกอยู่ได้อย่างไม่ลำบาก ถึงแม้เงินปันผลที่ได้ในแต่ละปีนั้นเป็นจำนวนไม่น้อย แต่เธอก็ใช้จ่ายอย่างประหยัด เธอจึงอยู่ได้โดยไม่ได้ทำงานประจำ เพียงแต่ปลูกผักเล็กๆน้อยๆไว้กินเอง เพื่อให้คลายเหงาเวลาลูกไปโรงเรียนเท่านั้น แม่ครับ ใกล้จะถึงเวลาเข้าห้องประชุมแล้วนะ ต้นน้ำใกล้จะแสดงแล้วนะครับ เด็กชายต้นน้ำวัย7 ขวบ วิ่งเข้ามากอดแม่ที่นั่งอยู่ที่โต๊ะหินอ่อนใต้ต้นไม้ วันนี้ทางโรงเรียนจัดกิจกรรมวันครบรอบ 50 ปีของโรงเรียน ซึ่งเด็กชายได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนของห้อง ให้เต้นประกอบเพลงบนเวที การแสดงผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ต้นหลิวจึงพาลูกชายไปทานไอศกรีมที่ร้านริมฝั่งโขง อร่อยไหมครับลูก อร่อยครับแม่ มาร้านนี้ทีไรไม่ผิดหวังเลยครับ เด็กชายว่าด้วยรอยยิ้มถูกใจที่ได้ทานของชอบ มาครับ ต้นน้ำจะป้อน รสนี้อร่อยมากเลยนะครับ เด็กน้อยตักไอศกรีมรสโปรดของตนใส่ปากให้ผู้เป็นแม่ เป็นไงครับ ก็อร่อยดีนะลูก แต่แม่ว่ามันหวานไปนิดนึงนะ ต้นน้ำทานเลยลูก แม่กลัวหนูไม่อิ่ม แม่ควบคุมน้ำหนักก็บอกมาเถอะครับ เด็กน้อยเอ่ยแซวแม่ยิ้มยิ้ม รู้ดีจังเลยนะเราเนี่ย ต้นหลิวยีกลุ่มผมนุ่มของลูกชายเบาๆด้วยความรัก ก่อนที่ต้นน้ำจะตั้งหน้าตั้งตาทานไอศกรีมตรงหน้าต่อ อีกมุมหนึ่งของร้าน คุณช่อระดานัดกับลูกค้าเอาไว้ที่ร้านนี้เช่นกัน แต่ยังไม่มีวี่แววว่าคนที่นัดเอาไว้จะมา วันนี้นางมาเจรจาเรื่องติดต่อซื้อขายที่ดิน ที่จะนำมาทำเป็นรีสอร์ทแห่งใหม่ โดยที่ไม่มีคนติดตามมาด้วย สักพักโทรศัพท์ก็ดังขึ้น คุณหญิงครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่วันนี้คงไปพบคุณหญิงตามนัดไม่ได้ เพราะเกิดอุบัติเหตุระหว่างทาง ต้องขอโทษจริงๆนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ ว่าแต่คุณเถอะ เป็นอะไรมากหรือเปล่า ขอให้หายไวๆนะคะ สะดวกเมื่อไร เราค่อยนัดคุยกัน คุณหญิงเอ่ยถามด้วยความเป็นห่วง ปกติแล้ว หากมีใครผิดนัดแบบนี้ คุณหญิงเป็นต้องเหวี่ยงวีนไปแล้ว แต่วันนี้ไม่มีท่าทางของคนอารมณ์ร้ายเลย ขอบคุณมากนะครับที่เข้าใจ สวัสดีครับ หลังจากวางสายไปแล้ว คุณหญิงก็เรียกพนักงานมาเช็คบิล เมื่อเรียบร้อยแล้วก็ลุกออกจากโต๊ะไป หมายจะเดินไปเข้าห้องน้ำก่อนกลับ แม่ครับ ต้นน้ำปวดฉี่ ขอไปเข้าห้องน้ำก่อนนะครับ ว่าจบก็รีบลุกทันที เดินระวังระวังด้วยนะลูก ต้นหลิวเอ่ยตามหลังลูกชายไป หลังจากทำธุระเสร็จ ต้นน้ำก็เดินออกจากห้องน้ำด้วยความสบายใจ แต่ด้วยความเร่งรีบ กลัวว่าแม่จะรอ จึงเดินเร็วไปหน่อย และชนเข้ากับใครคนหนึ่งจนเซไป อุ๊ย ตายแล้ว สิ้นเสียงนั้น ต้นน้ำรีบหันมามองทันที ก่อนจะรีบคว้าแขนผู้สูงวัยเอาไว้ เมื่อทรงตัวได้และคลายจากอาการตกใจ ก็ทรุดร่างลงนั่งที่เก้าอี้ที่อยู่ใกล้ๆ ผมขอโทษครับ คุณย่า กว่าจะเอ่ยคำว่าย่าออกมาได้ ต้นน้ำก็คิดนิดนึง ก่อนจะตัดสินใจว่าควรเรียกคุณคนนี้ว่าอะไรดี ผมเดินรีบไปหน่อย จนชนคุณย่าเข้า ขอโทษอีกครั้งนะครับ เอ่ยพร้อมกับกระพุ่มมือไหว้ ค้อมกายอย่างนอบน้อม จนคนตรงหน้าอดชื่นชมไม่ได้ ไม่เป็นไรหรอกจ้ะหนู คุณย่าเจ็บตรงไหนไหมครับ เอ่ยถามอีกครั้ง พร้อมกับมองสำรวจตามร่างกาย ไม่เจ็บหรอกจ้ะ เมื่อกี้หนูช่วยย่าเอาไว้ได้ทันพอดีไงล่ะ ผู้สูงวัยตอบด้วยรอยยิ้มที่ฉายแววเอ็นดูหนูน้อยออกมา ถ้าอย่างนั้นก็โล่งใจไปครับ น้องกลัวว่าจะเป็นต้นเหตุให้คุณย่าต้องเจ็บตัว เสียงเจ้ยเจ้านั้นยิ่งทำให้คุณหญิงช่อลดาหลงรัก สักพักพนักงานของร้านที่ชื่ออ้อย ซึ่งคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ก็เดินมาเรียกต้นน้ำ น้องต้นน้ำ มาอยู่ที่นี่เอง คุณแม่จะเช็คบิลแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะพี่อ้อย พอดีน้องเดินชนคุณย่า ก็เลยนั่งเป็นเพื่อนท่านก่อน ท่านไม่เป็นอะไรมากแล้ว งั้นน้องไปหาแม่ก่อนนะครับ ว่าด้วยเสียงเจ้ยเจ้า จนผู้สูงวัยเผลอยิ้มออกมาด้วยความเอ็นดู คุณย่าครับ น้องขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวสิจ๊ะ ย่ายังไม่ทันได้รู้จักชื่อหนูเลย น้องชื่อต้นน้ำครับคุณย่า บอกด้วยน้ำเสียงสดใส งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ ย่าขอถ่ายรูปกับต้นน้ำหน่อยได้ไหมจ๊ะ ว่าพร้อมกับดึงโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋า ได้ครับ พูดจบก็ตั้งท่ารอถ่ายรูป หนูจ๊ะ ช่วยถ่ายรูปให้ฉันหน่อยนะ คราวนี้นางหันไปไหว้วานพนักงาน ได้ค่ะ รับคำเสร็จก็เอื้อมมือไปรับโทรศัพท์จากมือคุณหญิงมาถ่ายรูปให้3รูป ก่อนเด็กน้อยจะขอตัวไปหาแม่ เพราะกลัวว่าแม่จะรอนาน ส่วนคุณหญิงช่อลดา หลังจากรับโทรศัพท์จากพนักงานแล้ว ก็แยกย้ายกันไปจากตรงนั้น ระหว่างเดินทางกลับบ้าน คุณหญิงเปิดดูรูปที่ถ่ายเอาไว้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า พินิจพิจารณาอยู่หลายรอบ ก็ยังมองว่าต้นน้ำหน้าตาคล้ายลูกชายของตนตอนเด็กมาก วันนี้เป็นวันหยุด ต้นน้ำรบเร้าแม่ อยากให้พาไปทานไอศกรีมร้านอร่อยเจ้าประจำ แม่ครับ ต้นน้ำทำการบ้านเสร็จหมดแล้ว แม่พาไปทานไอติมหน่อยนะครับ เด็กชายออดอ้อนเสียงอ่อนเสียงหวาน ไม่มีปัญหาอยู่แล้วจ้ะ ลูกแม่เป็นเด็กดีขนาดนี้ ต้องให้รางวัลอยู่แล้ว เย้ ดีใจจังเลยครับ ต้นน้ำชูมือกระโดดเหยงๆไปมาด้วยความดีใจ แต่แม่ขอเป็นตอนบ่ายก็แล้วกันนะคะลูก เพราะช่วงเช้าแม่ขอทำงานบ้านก่อนค่ะ ถ้าอย่างนั้นต้นน้ำช่วยแม่ทำงานอีกแรงนะครับ จะได้เสร็จเร็วๆ ว่าจบก็โผล่เข้าไปกอดผู้เป็นแม่ เด็กชายต้นน้ำมักจะประจบมารดาแบบนี้เสมอ ครั้งนี้ก็เช่นกัน หลังจากไปทานไอศกรีมที่ร้านนั้นเมื่อสัปดาห์ก่อน เด็กชายก็ออดอ้อนให้แม่พาไปอีกครั้ง โรงแรมโกลเด้นเชียงแสน ท่านคะ ให้ดิฉันสั่งมื้อกลางวันเลยไหมคะ เสียงอินเตอร์คอมดังขึ้น ไม่ต้องหรอก วันนี้ฉันจะไปทานข้างนอกนะ คุณหญิงช่อลดาตอบออกไป ด้วยประกายตามีความหวัง ให้ดิฉันจองโต๊ะไหมคะ เลขาถามอีกครั้ง ไม่ต้องหรอกจ้ะ ขอบใจนะ พูดจบก็วางสาย ทำเอาเลขาถึงกับตกใจทีเดียว จะไม่ให้ตกใจได้ยังไงกัน ในเมื่อเจ้านายของเธอไม่เคยพูดดีแบบนี้มาก่อน จะว่าไม่เคยพูดดีก็ไม่ใช่ เพราะเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้ว เจ้านายของเธอก็มีอาการคล้ายแบบนี้มาครั้งหนึ่งแล้ว สงสัยจะถูกหวยแน่เลยเรา พึมพำกับตัวเองเบาๆ แล้วหันไปสนใจงานตรงหน้าต่อ คุณหญิงช่อลดามาซื้อโรงแรมนี้เมื่อ3 ปีที่แล้ว พร้อมกับเข้ามาบริหารเอง ตั้งแต่สามีนางเสียชีวิตเมื่อ7 ปีที่แล้ว ก็รู้สึกเหงา ชัชวาลเองก็ไม่ค่อยสนใจแม่เท่าไหร่นัก มุ่งทำแต่งานอย่างเดียว ลูกสาวท่านสสที่หมายมั่นเอาไว้ ว่าจะให้มาเป็นลูกสะใภ้ก็เป็นอันเลิกรากันไป ช่อลดาถูกทางนั้นต่อว่ามามากเหมือนกัน แต่นางต้องทำใจยอมรับ ในเมื่อลูกชายไม่ยอมทำตามที่แม่ต้องการ คนที่ต้องรับผิดชอบจึงต้องเป็นตัวเอง ในตอนนั้น ช่อลดาคิดไม่ตกจนแทบบ้า ประจวบกับสามีมาป่วยและเสียชีวิตด้วยพอดี นางจึงรู้สึกเหงาอย่างบอกไม่ถูก จนถึงขั้นป่วยเป็นโรคซึมเศร้าอยู่ระยะหนึ่ง กระทั่งต่อมาเริ่มมีอาการดีขึ้น จึงได้ตัดสินใจตีตัวออกจากสังคมเมืองหลวง มาซื้อกิจการที่ทางเหนือ และบริหารงานอยู่ที่นี่ตั้งแต่นั้นมา ระหว่างเดินทางไปที่ร้านไอศกรีม ต้นน้ำเล่าเรื่องที่เดินซุ่มซ่ามไม่ระวัง จนเดินชนคนแก่เข้าเมื่อ1 สัปดาห์ที่แล้วให้แม่ฟัง ตายแล้วลูก ทำไมไม่บอกแม่ตั้งแต่วันนั้นล่ะจ๊ะ คุณยายคนนั้นเป็นอะไรมากหรือเปล่าก็ไม่รู้ ต้นหลิวตกใจเมื่อได้ยินแบบนั้น ไม่ใช่คุณยายครับคุณแม่ แต่เป็นคุณย่าต่างหาก เด็กน้อยพูดขัดขึ้น อ้าว แล้วทำไมต้นหลิวต้องเรียกว่าคุณย่าด้วยล่ะครับ ก็แม่เคยสอนว่า ถ้าเจอผู้ใหญ่ที่มีอายุมากแล้ว ให้เรียกคุณปู่คุณย่า คุณตาหรือว่าคุณยายก็ได้ ต้นน้ำคิดนิดนึงก่อนจะเรียกคุณย่าครับ น้องเรียกคุณย่าแม่ก็ต้องเรียกคุณย่าเหมือนกันสิครับ ผู้เป็นลูกชายอธิบาย ส่วนคนเป็นแม่ก็ได้แต่ยิ้มให้กับความช่างเจรจาของคนตัวเล็ก ก็ได้ค่ะลูก แม่เรียกคุณย่าตามน้องก็ได้ค่ะ ว่าแต่เราจะมีโอกาสเจอคุณย่าท่านนั้นอีกหรือเปล่านะ แม่อยากรู้ว่าท่านเป็นอะไรมากหรือเปล่า อีกอย่างจะได้ขอโทษท่านด้วย ที่ปล่อยให้ลูกชายจอมซนเดินไปชนท่าน ต้นหลิวกระเซาลูกชาย ต้นน้ำมีความรู้สึกเหมือนกับว่าจะได้เจอท่านอีกนะครับแม่ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เท่านั้นเอง เด็กชายเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น แหม ดูท่าจะมั่นใจเหลือเกินนะลูกชายแม่ ว่าพร้อมกับยีกลุ่มผมนุ่มของลูกชายอย่างหมั่นเคี้ยว ตอนที่2ก็จบลงไปแล้วนะคะ เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไง สองย่าหลานจะมีโอกาสได้รู้จักกันหรือเปล่า จะมีโอกาสได้พบเจอกันอีกไหม เรามาติดตามกันต่อได้ในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ